สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นฉัตรอีกแล้วนะคะ สวยงามมากเลย ฉัตรแล้วนะคะ แม่ดาบังเพื่อนทั้งหลังหรือเปล่า
แล้วก็ว่าล่ำ แล้วก็ว่าครบคลิปคลิปคืนเงื่อนอาลาดอาลาด เดี๋ยวกินออก
สวยมาก สอง สี่ หก เจ็ด
ตรงย่างไปเล็งเลยตรงย่าง ตรงครับ ไป จะลงไปข้างหลัง มันจะลง ยิ้มอย่าง ต้องรอต้องส่งไปต้องรอมันมางาม ไม่ตองอยู่ข้างหน้ามัน ปล่อยนะแม่ ถ้าเย็นถ้ามันไม่เย็นนะครับปล่อยเราไม่ ก็ดูยังไงมันบ่เย็นจะจับมันดู จับอยู่ น่าเห็นว่าเห็นว่าวันนี้
บอกแล้วจะใส่เกิดมือหอยเขาแล้วออกมาได้
ที่กัน
เจองูอีก
ไปโทษแท็กซี่แท็กซี่มากอย่าให้ใช่ นะ แท็กซี่อย่าให้ใช่เนาะ
รุ่นนี้พอดี ดูรุ่นนี้ว่าได้ปีเดี๋ยวปีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวของก็จะมาใส่
คือครบปีพอดีงานบวงสรวงเนี่ย
เออตอนเก็บยังไม่ครบ ตอนเก็บตอนเก็บครบปี
เก็บงาน
เออ
เกือบตัวเองหายเนาะ
บ่ได้หายมันขาด
อ๋อของเพื่อนนั่นน่ะ
เออ บ่รู้บ่รู้ของไหนครับถอดไปเนาะสละแล้ว
โอ้
ของเพื่อนนั่นเด้ที่พอ
โอ้
นั่นแหละบอ
เออ
หลังคอยนอนนั่นล่ะ หลังคอยนอนนั่นล่ะ
อ๋ออ๋อล้างตัวรอด
สละเรือแล้วเนาะ เขาได้ยึดแล้วจนสละติดเรือ
หันมามาพอมาดาบพอดี ของเงินไหนมาดาบ มาดามสักนึง ไอ้ซาดพูดเลยบัดนี้
บ่ได้เป็นคนธรรมดาได้
ฮะ
เป็นคนมีตังค์
โอ้ ของเงินเลย
<laughs> เป็นคนมีตังค์แต่มันบ่พอ
ขอแน่ เร็ว
มันบ่พอมีจักบาท
เร็ว
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยบ่พอพัน เดี๋ยวจะเอา
เสื่อมตัวเสื่อม
มึงดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอได้ยุ่นบ่ให้ยุ่นบ่เลย
ให้ให้ให้
ตกปะตกตกปากรับคำแล้วมั้ง
เออได้ปลาละพันเลย
อ๋อโอเค
นี่แหละตัวเสื่อมวันนี้ละ
เป็นพยานเด้อเอฟ
เพราะว่า
ซี อยู่ในช่องนี้เด้อ
เพราะว่า
ทำไมเนี่ย
บ่ค่อยถือเงินสดนะมีแต่รูดบัตรเครดิต
เออผมมีพร้อมเพย์ให้มาจาก ศูนย์แปดสามหกหกศูนย์แปดเก้าสี่เก้า
แท่งเดียวกันเป๊ะเลย ยกไฟล์ออกมา เห็นจังไหนที่นี่มีมีน้อยน่ะ เนี่ยเนี่ย รู้จักเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยนะ
เขาเรียกระบายให้มันแบบสวยงาม
เราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
<laughs>
เนี่ยว่านี่ใบไม้ก็เอาออก
มึงก็จะไปแก้กระยาที่ไรมืด
ไม่ต้องพูดเรานะไม่ต้องพูด
เอฟซีเห็นโจมตีอยู่ช่วงนี้ เวลาพากันแก้กระยาชีแก้กระยาชีอยู่หั่นน่ะ
ไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
คันแม่นคันแม่นคันแม่นคันคันกันจับกล้องมาหายกันโลด
เออ
กันมาจับ
จับกล้องกันไปให้โหลดเนี่ย
น่ะน่ะน่ะเห็นปะ
เออ กันกันจับกล้องมาแล้วหายกันโลด
น่ะเห็นปะ เฮ็ดระบบเกิดความเคยชินนะเอาลงตามตามกล้องนะ
เออ
แห้งหายเอง
นั่นนั่นนั่น
เอาลงตามตาม
กล้องเอาไว้หนาบังหนาแก
เวลาถ่ายคนอื่นก็จะได้เห็นหน้าเจ้าของ
เออ
เอาลงแล้ว
เฮ็ดมันเกิดความเคยชิน
กัน
อันนี้ยุ่งยกนี่ยุ่งจังสี่ยุ่งสี่
เออญาตินะผู้อื่นไทยน่ะ
ผู้ใดถ่ายก็เห็นแต่โทรศัพท์
กันลืม
โอ
เฮ็ดมันเกิดความเคยชินแหม
้
ก็ยังมาจับกล้องแล้วหายกันโล
นั่นแล้ว บอกคนอื่นอยู่
ก็เจ้าอยากได้คลิปจังสั่นโมเมนต์บอก
มาถ่ายเขาบัดจากถ่ายจะหนาวดิไปน้ำเพื่อนมันยกกล้องมันบังกันอยู่
ว่าข้างเดียวบัดนี้ อ้าวไปก็ธรรมดาแล้วเนาะ
น่า
พี่พี่จะมาทายฝ่าผู้ข่อยยิ่งฝ่าแล้วนี่ ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องตึม
โอ้นี่ไงเราไปหาระดับน้ำ
อันนี้เขาจะเอิ้นหยัง
ค่ะ
ฮะฮะยังกันนะ ยังกันนะ
ชัดๆนะ
ยังกันเอาเลยนะเอาชัดๆเอาชัดๆเอาชัดๆ
แต่ว่าว่าเป็น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฉัดเงินฉัดทอง
เฮ้ยเฮ้ยยังกันนะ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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ชัดชัดชัดบอแมน เอาดีๆ เอาชัด
เอาไหมเอาไหม
ฉัด ว่ายังไงขอ
เอาสามเทือเอาสามเทือ
ขอว่ายังไง
เอาสามเทือ
ฉัด ฉัดเงินฉัดทอง
ๆเอาดีๆมันบอแมนชัดชัด
สองเทืออีกสองเทืออีกสองเทือ
ย่าย่าลองพูด
ฉัดเงินฉัด
เสื้อชูชีพดิ
เชื่อ
อ่ะ
เสื้อชูชีพ
ชอช้างไม่ใช่ชอโซ่
เสื้อชูชีพ
ฮะ เฮ้ยนี่ยัง
ชอช้างชอช้างสิ
ชอช้าง
ย่าโดนลุมนะคะตอนนี้
เชื่อชู
ย่าโดนลุม
เอาให้ได้
ย่าโดนลุมโดนลุมแหละ
เอาไปเอาโซ่โซ่ไปยัง
เสื้อชูชีพ
ย่าโดนลุม
เอากูดิ
เอา
เสื้อชูชีพ
เอาซ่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 า
เสื้อชูชีพ
เสื้อชู
โอ้ยสู้
เสื้อซูซีเสื้อซูซีบ เสื้อซู
ชู
เสื้อชูชีพ
เออเอาอีกที
เอาไอ้กี่นี่
เสื้อชูชีพ
ทำไมต้องเว้นวรรคด้วยเนี่ย
เอาพูดพูดแบบเสื้อเสื้อชูชีพ แล้ว
ย่าชีโดนลุมย่าชีโดนลุม
เสื้อชูชีพ เดี๋ยวมาเชื่อเลยเชื่อ
เสื้อเสื้อ ไม่ได้ สวยไม่ได้
มีได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เสื้อเสื้อดิเสื้อ
ไม่ได้ เสื้อ
ดูดู
ไปด้วยกันแล้ว
ไม่รู้คนถามหรือคนตอบเลยทีนี้
ไปน้ำกันแล้ว
ทั้งคนถาม
เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ
ชู ผมเป็นชู
เสื้อ เสื้อชู
ชู
ชอช้าง เสื้อ ชู ชีพ
ชีพผมเป็นชีพ
ดูปากดูปากดูปากมา
ฮะ
ไปเรียนมาใหม่ไป เอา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 ยาย
ว่าได้เรียน
เอายายกินน้ำยายกินลำไยนี่
ว่าได้เรียน
เอา
ย่าอาชิโดนแกล้งนะคะคลิปนี้
ยายกินลำไยครับ น้ำลายยายไหลย้อย
เงียบเงียบถามป้าดาก็เหมือนกันนะเนี่ย
น้ำลายยายไหลย้อย
ยายไหลย้อย
น้ำลาย
ยาที่มาจับดูนี่มันเย็นยังนี่ จับดูนี่เลย มันเย็นหรือยัง
ไป
มามามาสองเมียมาแล้ว แกเจ้าแต่มาให้พวกบ้านแล้วพวกข่อยแก
การบ้านนะเด้อให้ไปท่องมาเด้อ
เจ้าไปท่องมาได้ผู้อื่นก่อนจะถาม
ขัดเงินขัดทองเด้อ
ฉัตรเงินขึ้นเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นฉัตรทองนะคะ นี่
เอายกขึ้นเสียบ่ได้
ไม่ถูกไม่ถูก
เอ๊ะเดี๋ยวบ่
เอาเอาไปที่นี่เหรอ
เจ้ากระดันมาตีล่ะ เออที่เป็นดันแหง ยัก ต้นหัว
จะมึงบอกให้ขนาดวะ
มาเดี๋ยวมา ก็เชื่อข่อยแต่ก่อนไม่ไงข่อยก็แม่ข่อยเงี้ยไข่มดแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเตะเข้าข้างไรจะเห็นนะ
อ่าจะเตะเขายังเพิ่น
ระดับน้ำ
หน้าเล็ก
ระดับน้ำระดับน้ำ นี่ระดับน้ำอยู่ใกล้นี่ นี่ระดับน้ำอยู่ใกล้นี่
อ่านเขาพยายย่อยมายุ่งได้บาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนออก
ไอ้ลุงใหญ่ป้า ประเด็นเป็นลุงประเด็นเป็นลุงใหญ่ป้ากับหลังใหญ่ป้ากันโดนดิ
ท้องฟ้าสวยเนาะ
ไปไปมาทางลุงหน่อยนะครับ
โอ้มุมนี้สวยมากเลยนี่นี่
น่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเลี้ยงอย่าเพิ่งเลี้ยง
นี่
เออ
จะเพิ่งเล่น
ไม่ได้เครื่อง
นี่นะคะ
จะจบดูลมเขาท้อง
สวยเลย นี่มุมขวาง
ลมเขาท้องเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะได้แล้ว ฉัตรเจ็ดฉัตรเก้าสิบหกกำลังเย็บนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
แล้วร้อนจะบจมทั้งมือนะบนต้นดอกเครื่อง ลมบ่เขาท้องเด้
นี่นะคะ ท้องฟ้าสวยมาก
จะว่าอ้าปากดูนี่ลมเขาท้อง
ฉัตรเจ็ดฉัตรเก้า
มาทางไหนจิโก้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ระดับน้ำอยู่ในมือนั่นน่ะใกล้ๆ
โอเคค่ะ อัปเดตนะคะ ก็ได้ขึ้นชั้นเรียบร้อยนะคะ
เอา
เหลืออีก สิบหกชั้นนะคะ
โอ้ยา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 
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ตีเขาตีเขาตีออก
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ